การเทรดแบบไม่ใส่ stop loss เนี่ยมันมีวิธีที่ไม่ให้พอร์ตแตกเลย ก็ได้กับวิธีที่อนุญาตให้พอร์ตแตกได้
อืม
แต่แน่นอนมันก็ต้องแลกมาก็คือว่ากำไรมันน้อยแหละผมอยากให้คนเนี่ยยอมรับกฎข้อหนึ่งก่อนก็คือ high risk high return เสี่ยงต่ำผลตอบแทนต่ำเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงนะครับ
ถ้าไม่มีเนี่ยนะไม่มี stop loss เนี่ย พอร์ตระเบิดพอร์ตแตกแน่อะไรแบบเนี้ย ถ้ามีคนยิงคำถามแบบเนี้ยกับพี่แยมเนี่ยจะตอบยังไง
ถ้าไม่มี stop loss พอร์ตระเบิดพอร์ตแตกแน่ มันมีโอเคมันมี2แบบนะครับการเทรดแบบไม่ใส่ stop loss เนี่ยมันมีวิธีที่ไม่ให้พอร์ตแตกเลย ก็ได้กับวิธีที่ อนุญาตให้พอร์ตแตกได้ ความต่างคืออะไรครับ ความต่างคือ ถ้าเกิดผมใช้วิธีเทรดแล้วไม่ให้พอร์ตแตกเลยเนี่ย กำไรมันจะน้อยกว่า กำไรจะน้อยกว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆครับวันนี้คือสมมุติว่าผมมี1ล้านบาทเนี่ยนะครับ แล้วหุ้นตัวนี้ราคา100บาท ผมจะต้องวางแผนก่อนว่า แผนการเทรดของผมเนี่ยผมจะเตรียมในการเข้าไปซื้อหุ้นตัวนี้ กี่ไม้ดีกี่ครั้งดีแล้วเงินทั้งหมดที่ผมจะซื้อสมมุติผมวางแผนซื้อไว้10ครั้ง ไอ้10ครั้งเนี้ยผมจะเผื่อราคาจนถึงเท่าไหร่ดี นั่นหมายความว่า สมมุติ ผมมีล้านหนึ่งผมบอกโอเคหุ้นราคา10บาทเนี่ย ผมจะซื้อทุกๆ10ราคาหุ้นลงไป10บาทที่ 100,000 หมายความว่าผมมีเงินล้านหนึ่งเนี่ยผมจะซื้อหุ้นตัวนี้จนกระทั่งมันถึง0บาทอะ ถ้าแบบนี้นะครับ ผมไม่มีวันแพ้
อืม
แต่แน่นอนมันก็ต้องแลกมาก็คือว่ากำไรมันน้อยแหละเพราะว่าสมมุติผมซื้อที่100บาทไป100,000ราคาลงมา90ผมซื้อไปอีก100,000ผมยังเหลือเงินเก็บไว้อีก800,000ที่ไม่ได้ใช้ ปรากฏว่าหลังจากนั้นราคาหุ้นมันวกกลับขึ้นไปซะก่อน ก็แปลว่าจริงๆ ผมมีอีก 800,000 บาทที่ไม่ได้ใช้ผมมี 200,000 บาทที่ผมเพิ่งจะใช้ไปแล้ว มันก็จะได้กำไรจากส่วนแค่ 200,000 เท่านั้นเอง เห็นไหมฮะ คือผมอยากให้คนเนี่ยยอมรับกฎข้อหนึ่งก่อนก็คือ high risk high return เสี่ยงต่ำผลตอบแทนต่ำเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงนะครับ แต่เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ มันจำเป็นไหมที่เราต้องเผื่อจนถึงศูนย์ เห็นไหมครับ ถามว่าหุ้นบางตัวมันอาจจะไม่ลงไปถึงศูนย์หรอก ดังนั้นแปลว่าเรามีล้านหนึ่งเราก็ไม่ต้องแบ่งซื้อจนถึง0 บาทก็ได้นี่ แปลว่าอะไรครับ ตรงนี้มันจะเกิดเรื่องของการใช้ leverage หรือ margin ขึ้นมาได้ ก็เป็นไปได้ถูกไหมครับ คือจริงๆอ่ะ เราอาจจะไม่ตั้งใจว่าจะใช้ leverage หรือ margin หรอก แต่เมื่อเราคำนวณสิ่งเหล่านี้เป็นน่ะ มันจะถ้าตามหลักที่ถูกต้องมันจะเกิดการใช้ margin ได้ คือพูดง่ายๆคือถ้าใครไม่ขอใช้ margin เลยอ่ะ ในบาง product อ่ะจริงๆทุก product เหมือนกันหมดนะครับ ถ้าไม่ใช้ margin เลยอ่ะ ความเสี่ยงมันคือศูนย์ราคาที่ศูนย์หมดเลยเหมือนกัน ทุกๆอย่างเลยนะครับอ่ะวันนี้มีข่าวในตลาดวันนี้สดๆร้อนๆเลยแล้วกัน ก็คือหุ้นตัวหนึ่งเราไม่พูดชื่อ ใช่ไหมครับ
สามสี่ตัว
3 4 4ตัว
สามสี่ตัวแต่เจ้าของ
<laughs> อันนั้นเป็นเพราะเรื่องของ
คนเดียวกัน
คนเดียวกัน อันนี้เป็นเพราะเรื่องของ margin ใช่ไหมครับ ที่ข่าววันนี้เราได้ยิน แต่ปัญหาคือ มันเป็นการใช้ margin ที่ สูงเกินไป หรืออาจจะไม่สูงเกินไป แต่ตลาดเนี่ยมันเกินที่เขาคาดการไว้ แล้วมันก็ดันมาประจวบเหมาะกับสภาพคล่องที่มันดันน้อยอีก เห็นไหมฮะอันนี้มันเป็นเรื่องของการใช้ margin ที่ เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าถามว่าเขาไม่ใช้ margin เลย เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถูกไหมครับ แต่ทำไมเขาใช้ margin ล่ะ เพราะว่าเขาจะได้มีผลตอบแทนที่สูง ดังนั้น margin เนี่ยมีทั้งคุณและโทษ ถ้า มันพูดง่ายๆนะ ถ้าราคามันเกิน margin ที่เราใช้เมื่อไหร่ มันก็เป็นเหตุที่เราจะต้องขาดทุน ดังนั้น ดูนะครับ เวลาที่เราพูดถึงเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงคนนึกภาพไม่ออกว่าอะไรจะเกิดขึ้น เสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงเนี่ยถ้าราคาทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนนะครับกำไรมันจะเยอะ แต่ อะไรที่คนต้องทำเพิ่ม อีกอันหนึ่งก็คือการบริหารความเสี่ยงนั่นเองครับ การบริหารความเสี่ยงนั่นเองครับ ถ้า ใน4ตัวนี้เป็นเงินของเขาแค่ 10% มันก็ไม่กระเทือน แต่ถ้า4ตัวนี้เป็นเงินของเขาทั้งชีวิต ก็กระเทือน เห็นไหมครับ ดังนั้นถ้าเราอยากได้เสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงอ่ะ แบบนี้ ในจังหวะที่ดีกำไรมันก็เยอะ ดังนั้นดีที่สุดเนี่ย มันไม่สามารถไปโกงสมการได้นะครับว่าเฮ้ยขอเสี่ยงสูงผลตอบแทนต่ำแค่2อย่างไปเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้ เพราะมันบอกแล้วว่าสมการนี้คือเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูง แต่ ถ้าใครที่อยากจะได้ผลตอบแทนเยอะและเสี่ยงสูงเนี่ยคุณต้องไปทำอีกสมการหนึ่งเพิ่มก็คือ บริหารความเสี่ยง ถามว่าทำไมผมพูดเรื่องนี้ เพราะถ้าผมไม่พูดแล้วคนไม่เชื่อ คนก็จะพยายามโกงอยู่นั่นแหละว่าเอ้ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ไม่ต้องเรียนรู้เพิ่ม ไม่ต้องไปทำเรื่องบริหารความเสี่ยงเพิ่ม แล้วหวังว่าเราจะสามารถที่จะเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูง และปลอดภัยได้ มันเป็นไปไม่ได้ เห็นไหมครับ โอเค ก็ย้อนกลับมาว่า วิธีที่1เนี่ยแบบที่ผมพูดอันแรกเลยก็คือว่าถ้าผมเผื่อราคาจนถึงศูนย์ปุ๊บเนี่ย ไม่มีวันแพ้ ไม่มีวันที่พอร์ตระเบิดเพียงแต่ว่า กำไรน้อยแต่ ผมบอกแล้วว่า ถ้าเกิดว่า เรา ไม่เผื่อถึงศูนย์นะอย่างเคสเนี่ยเขามีการใช้ margin นะครับจริงๆถ้าเขาขายตั้งแต่ข้างบนนะเขาก็ได้รวยไปตั้ง5เด้งแล้วถูกไหมครับแต่บังเอิญเขาดันไม่ขายแล้วดันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เราก็มาคุยกันต่อว่า เห็นไหมครับ จริงๆแล้วเหตุของการพอร์ตแตกไม่ได้เกี่ยวกับว่าใส่หรือไม่ใส่ stop loss นะครับ เกี่ยวกับว่าใช้ margin สูงเกินไปผมไม่อยากใช้คำว่าสูงเกินไปผมอยากใช้คำว่า ใช้ในระดับที่เหมาะสม นะครับ ทีนี้ผมเกริ่นไปแล้วถ้าเกิดใครจับทริคผมได้เนี่ยน่าจะพอรู้ว่าแล้วอย่างเงี้ยในขณะที่เราอยากจะใช้ margin เพื่อเร่งให้พอร์ตของเราเติบโตขึ้นเนี่ย สิ่งที่เราควรทำคือเรื่องของการทำ risk management คือการบริหารความเสี่ยงผมบอกอย่างนี้นะครับ วันนี้ถ้าพอร์ตของเรามันใหญ่มากๆแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้มีความต้องการที่จะได้กำไรเยอะมากมายเนี่ย ทุกอย่างมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายอย่างเช่นสมมุติผมมี ซื้อหุ้นปันผลสักตัวหนึ่ง ซื้อไป1,000 ล้านผมได้ปันผลปีละ 8% เป็นเงินปีละประมาณ80ล้านบาท ถ้าหารด้วย12เนี่ย12 6 72ถ้าผมเป็นคนใช้ประหยัดหน่อยเนี่ยผมว่าเดือนละ6ล้านมันก็พอ คำถามคือถ้าเราซื้อหุ้นปันผลกิน 8% ต่อปีเนี่ยมันเสี่ยงต่ำหรือเสี่ยงสูง มันก็เสี่ยงต่ำแต่ว่าโจทย์มันคืออะไรครับที่คนทำแบบนั้นได้เพราะว่าเงินขนาดใหญ่แล้วจึงมีทางเลือกที่จะเสี่ยงต่ำได้แต่หลายคนฟังผมก็ต้องคิดผมสมัยวันที่เข้ามาลงทุนน่ะ โอ้ยทบต้น 8% ต่อปีเมื่อไหร่มันจะพอร์ตโตจะรวยวะ ดังนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องเสี่ยงสูงขึ้นมาแต่ปัญหาคนที่ไม่ยอมงอกสมการข้อที่3เข้ามาในชีวิตหรือยอมที่จะเรียนรู้และทำมันเรื่องบริหารความเสี่ยงเนี่ย เขาก็คิดแต่ว่ามีเงินน้อยเข้ามาในตลาดแล้วจะ overtrade นะครับจะไม่ใส่ stop loss อ่ะแล้วจะ overtrade เนี่ย พอเสี่ยงสูงก็เลยพอร์ตแตกดังนั้นผมคำตอบผมหมายความว่าถ้าวันนี้เราไม่เผื่อถึงศูนย์เนี่ย นะครับเราจะต้องไปทำเรื่องการบริหารความเสี่ยง และสิ่งที่ผมจะพูดนั่นหมายความว่า จริงๆเราไม่ควรเทรดสินค้าตัวเดียว เพราะว่าถ้าเราจะเทรดสินค้าตัวเดียว ได้นั่นหมายความว่าเราต้องปิดความเสี่ยงให้เหลือศูนย์เลยก็หมายความว่าเผื่อจนถึงศูนย์นั่นแหละ เห็นไหมครับ เสี่ยงต่ำ ผลตอบแทนต่ำเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงจึงต้องไปเพิ่มที่การบริหารความเสี่ยง นะครับสรุปว่าได้คำตอบไหมครับพี่ป้อมว่าทำไมพอร์ตมันถึงไม่ระเบิดแต่ถ้าเกิด เราจะให้พอร์ตระเบิดได้สมมุติอย่างนี้เรามีผมให้เฉลยเลยเราซื้อหุ้นสัก10ตัวก็ได้
อืม
10ตัวนี้ให้มันอยู่คนละอุตสาหกรรมเลย แล้ว เอามัน3ประเทศเลย อเมริกา3ตัวไทย3ตัวจีน3ตัวอีกตัวหนึ่งเวียดนามแล้วกัน คำถามคือ มันแล้วเราไม่ใส่ stop loss ด้วยนะแล้วใน10ตัวนี้เราวางเงินคำนวณไว้ด้วยนะว่าเราจะ ให้มันย่อถึงเท่าไหร่เราจะซื้อเนี่ย คำถามคือสมมุติผมบอกมีหุ้นตัวหนึ่ง100 บาทผมวางเงินแล้วผมจะสู้จนถึง80 บาทเนี่ยอัดเข้าไปแปลว่าผมต้องขอใช้ leverage 5 เท่าหรือ margin 5 เท่าไม่ใช่สิ ขอใช้5 เท่าอ่ะ margin ก็คือ 20% ถูกไหมครับ ถ้าเขาให้นะ <laughs> ในบางสินค้ามันยากเหมือนกันที่จะได้ถึง5 เท่านะครับแปลว่าอะไรครับ ถ้ามันเกินที่ผมกำหนดไว้ที่80ก็ให้มันแพ้ไปเลย แต่แพ้แล้วชีวิตจะไม่เดือดร้อนเพราะ เราทำ risk management ไว้เรียบร้อยแล้วไงครับดังนั้นเราต้องถามตัวเองต่อว่า รายหุ้น10ตัวที่อยู่ใน 3-4 ประเทศเนี่ยมันจะพังเกินกรอบที่เรากำหนดไว้พร้อมกัน10ตัวได้ไหม ถ้าเกินพร้อมกันได้ เราต้องคิดเองนะว่า worst case scenario แบบนี้จะเกิดขึ้นได้ไหมถ้าเราตอบตัวเองว่าเกิดขึ้นได้แน่ งั้นเราต้องทำ risk management เพิ่มอีกก็คืออะไรครับ งั้น เราอาจจะต้องเงินที่มาลงในหุ้น10ตัว4ประเทศเนี้ย อาจจะต้องเป็นเงินแค่ 30% ของที่เรามีอยู่ แล้วอีก 30% เราอาจจะต้องไปลงในพันธบัตรหรืออีก 30% เราอาจจะต้องไปลงใน สินค้าอย่างอื่นที่คือเนี่ยเรียกว่าการกระจายความเสี่ยงและผมจะบอกในคลิปนี้ให้นะครับ Money Management กับ Risk Management น่ะคนละอันกันครับ คนก็เข้าใจว่าอันเดียวกันผมบอกคนละอันเพราะชื่อก็ไม่เหมือนกัน Money Management คือ การคำนวณว่าเรามีเงิน100บาท จะใช้เท่าไหร่ที่ไหนอย่างไรแต่ Risk Management คือการกระจายความเสี่ยงการป้องกันความเสี่ยง นะครับ ดังนั้นย้อนกลับไปตอบคำถามก็คือว่า ผมถึงบอกว่ามันมีวิธีที่ให้พอร์ตแตกได้ กับวิธีที่ไม่ให้พอร์ตแตกเลยคือถ้าไม่ให้พอร์ตแตกเลย ก็เหลือจนถึงศูนย์นะครับ แต่จริงๆคิดให้ดีนะครับ ถ้าเราเชื่อมั่นว่าผมซื้อหุ้น10ตัวอยู่ใน3ประเทศ แล้วกระจายอุตสาหกรรมของแต่ละประเทศอีก จริงๆแล้วมันก็คือเหมือนอยู่ในพอร์ตเดียวกันใช่ไหมครับไอ้หุ้น10ตัวนี้มันอยู่ในพอร์ตเดียวกันใช่ไหมครับ แต่เห็นไหมครับเมื่อเรากระจายความเสี่ยงออกไปปุ๊บเนี่ย พอร์ตมันก็ไม่มีวันแตกอยู่ดีอะ แม้เราจะมีการใช้ leverage หรือไม่ใส่ stop loss หรือการใช้ margin ถึงบอกว่าทุกคนฟังมาถึงนี้น่าจะเห็นสมการที่ผมพูดตอนต้นว่า ถ้าเราอยากจะเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงแล้วเราทำ risk management เมื่อไหร่เนี่ย พอร์ตมันก็ไม่แตก จะให้มันดูเหมือนแตกก็ได้นะมันแตกเป็นตัวตัวไปอะครับแต่พอร์ตโดยรวมอะมันไม่แตกครับ งั้นผมถึงบอกว่า ถ้ามองแบบขวาที่ผมพูดว่า10ตัวจะมองเหมือนพอร์ตแตกก็ได้นะ แต่ปัญหาคนส่วนใหญ่ที่ผมเจอในชีวิตที่ไม่ใส่ stop loss แล้วพอร์ตแตกแล้วเดือดร้อนเนี่ยเป็นเพราะเขาลืมทำ risk management ครับก็คือ เล่นสินค้าตัวเดียวแล้วไม่ได้เผื่อถึงศูนย์แล้วมีการใช้ margin หรือ leverage แล้วสุดท้ายถามว่าเมื่อเราไม่ได้เผื่อราคาสินทรัพย์ถึงศูนย์เนี่ยแล้วเราเผื่อยิ่งน้อยเท่าไหร่เนี่ยวันหนึ่งมันก็ต้องมีโอกาสที่มันจะเกิน range ที่เรากำหนดไว้ คำถามก็คือถ้ามันแพ้ขึ้นมาเงินเราหายหมดเราจะทำยังไง ถามว่าทำแบบนั้นได้ไหมได้ครับแต่วิธีการบริหารแบบนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเสี่ยงสูงมาก มีเงินเท่าไหร่อัดไปในสินค้าตัวเดียวเนี่ย วิธีบริหารคือการโยกกำไรออกจากพอร์ตเท่านั้นไม่สามารถทบต้นได้แต่ใน ถามว่าทำไมในคอร์สผมมี2ชื่อรู้ไหมจริงๆเมื่อก่อนมันชื่อเทรดเลี้ยงชีพครับ แล้วตอนหลังมันมามีเทรดเลี้ยงชีพให้รวยเพราะว่าตอนเริ่มต้นที่ผมสร้างกลยุทธ์นี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ที่ผมยังไม่เข้าใจก็คือเทรดสินค้าตัวเดียว overtrade ไปเลยหาจังหวะตลาดที่เหมาะสม แล้วให้พอร์ตแตกได้แต่ผมใช้วิธีการก็คือดึงกำไรออกเพราะถ้าเรา overtrade ในระดับที่เหมาะสม ถูกสภาวะตลาดนะครับเราจะได้กำไรเกิน 100% ง่ายมาก 2 300% 400% แล้วเราโยกกำไรออกพอร์ตแตกเราก็เติมมาเล่นใหม่ ทำ1ได้2นะครับผมเคยพูดสมการเรื่อง1ทำ1ได้2นะครับ ทำ1ได้2 1แตกเราเอา1นี้กลับเข้ามาใหม่มันก็จะกลายเป็น1 1ใช่ไหมครับทำ1ได้2มันจะเป็น3ไอ้นี่แตกเราดึง1กลับมาใส่ใหม่มันจะเหลือ1และ2ทำ1ได้2มันจะช้าหน่อย แต่วิธีการที่เราเสี่ยงสูงแบบนี้เราเล่นสินค้าเพียงตัวเดียวนะครับวิธีบริหารที่ดีที่สุดคือการโยกกำไรออกจากพอร์ต แต่ว่าวันหนึ่งอ่ะมันมีเหตุบังเอิญแหละที่ทำให้ผมค้นพบว่าเอ๊ะ วันนี้ถ้าเราแค่ ไปลองทำเรื่องการกระจายความเสี่ยงและ risk management ดูเนี่ย ก็แปลว่าเราสามารถเสี่ยงสูง ผลตอบแทนสูง แล้ว ถ้าเรากระจายความเสี่ยงให้เก่งให้ดีเนี่ย แปลว่าเราจะไม่มีวันพอร์ตแตกอีกเลยแล้วยังคงได้ผลตอบแทนที่สูงด้วยแต่โลกนี้เป็นอย่างนี้ครับ เราอยากได้อะไรมากเราต้องทำมากขึ้นเราก็ต้องขยันขึ้นเพราะแน่นอนการเทรดตัวเดียวกับ10ตัวเราก็ต้องขยันมากกว่ากันเยอะแล้วเราก็ต้อง
อืม
ศึกษาเรื่อง risk management ต้องทำและต้องมีวินัยด้วยเห็นไหมครับคือ
อืม
ผมบอกทุกคนว่า ไม่มีทางที่จะทำเหมือนคนเท่ากับคนทั่วไปแล้วจะต้องการได้มากกว่าคนทั่วไปมันเป็นสมการที่ ไม่สมเหตุสมผล เคลียร์ไหมฮะ <laughs> นี่คือเรื่องของ
เคลียร์มากนะฮะแล้วก็
แตกได้และแตกไม่ได้ครับ